สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะทุกคนค่ะ วันนี้เดินทางมาไกลหน่อยค่ะทุกคน มารถตู้พี่หนุ่มอาร์มนะคะทุกคนค่ะ มารถตู้หนุ่มอาร์มคนเดิมนะคะ มากับทีมงาน มากันทั้งหมดสี่ท่านนะคะทุกคนก็มี น้องน้ำ Channel ป้าต๋อยคนมีเซนต์ มาวิน Channel แล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดกู้นะคะ ท่านผู้ชม วัดกู้แล้วก็คือ อ่า เคย เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะทุกคนค่ะ มาครั้งแรก ก็คือจะ อ่า มาขอโชคขอลาภกับกุมารน้อยทับทิมนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวแต่ไม่ไม่เคยมาเลย เดี๋ยวจะลองเดินไปดู ตอนนี้อยู่ที่วัดกู้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะกลับกล้องนะคะทุกคน กลับกล้องไปดู นี่ค่ะทุกคน วัดกู้ นี่ จะมาขอกุมารน้อยทับทิมนะคะ ทุกคน นี่ ที่นี่คือวัดกู้เด้อ ทางช่องน้องน้ำ Channel ก็เพิ่งเคยมานะคะทุกคน แต่ว่าช่องอื่นๆก็น่าจะเคยมาแล้ว อันนี้มาเทื่อแรกเนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะทุกคน
ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ขอถามทางหน่อยครับ ไอ้ไปวัดกู้ตรงไหนใช่วัดกู้ไหม
วัดกู้ น่าจะเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวกลับมา
อ๋ออ๋อเอ้ยเราหน้าคุ้นๆนะหน้าคุ้นๆนะใครวะจำไม่ได้เดี๋ยว <laughs> น้องน้ำ
ท่านผู้ชมคะ เหมือนเจอคนรู้จักเลยค่ะ <laughs> เหมือนเจอคนรู้จักเลยค่ะ
มาโผล่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยมาโผล่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ฮะ ก็ไม่รู้ตื่น นอนนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาโผล่มาซ่อนนี่เลย
มาซ่อนนี่เลย
ใช่ค่ะ
เออไปเดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภกันนะครับกับทางน้องน้ำ Channel นะครับ ติดตามด้วยนะครับผม
ขออะไรนะ อันกุมารน้อยบ่
กุมกุมันน้องทับทิม
อ๋อ กุมารน้องทับทิมใช่ไหมคะ
แมนถูกต้อง นี่ละ
โอเค ที่วัดกู้นะคะทุกคน ป๊าดเคยมาเถื่อแหลกค่ะท่านผู้ชมเอ๋ย มาครั้งแรก บ้านนอกเข้ากรุงเนาะค่ะ บ้านนอกเข้ากรุง เอ้าอัน เหมือนเราจะมากันเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
มาอยู่ ก็ทางมาวินด้วยไงก็ต่อยด้วย
พระพุทธรูป หลวงพ่อสมหวัง หลวงพ่อสมหวัง กว้างขวางมากเลยนะคะท่านผู้ชม เพิ่งเคยมาเหมือนกัน เอา ลุงมาเพิ่นยางไปทางไหนแล้วล่ะค่ะ เพิ่นเดินไปไหนแล้ว ทางนั้นจะเป็นอะไร นี่ ถวายดอกไม้ของทางวัดนะคะ เดี๋ยวเราเดิน ไปตามหนุ่มอามค่ะ เพราะว่า เราเราไม่รู้จะไปทางไหนนะคะทุกคน อ๋อหมู่นี้มีศาลมีศาลอีกนะคะท่านผู้ชมนี่ อ๋อ เป็นศาล สาธุ
ให้ให้สังเกตเด้อ ถ้าผม
อืม ค่ะ
มาขอนะครับ ที่ ตรงตรงตรงจุดตรง
สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทานะคะ พระนางเรือล่ม อ๋อ ศาลพระนางเรือล่ม อืม
น้องกุมารทับทิมจะอยู่ด้านในนะครับ
อืม ค่ะ
คือ เรือต่อนะครับ ของพระมเหสี รัชกาลที่ห้า มาที่
มีเรือ
จะพา เดินชมบรรยากาศนะครับค่อยมาขอกันนะครับแล้วก็ดูความต่างๆนะครับผม เอาสวัสดีครับผมเอาเดี๋ยว
เอาสวัสดีครับน้อง
สองคนนี้น่าคุ้นๆมาพูดเดี๋ยวเดี๋ยว จะมาใส่นี่
แต่ไม่รู้แหละแต่ผมรู้จักหนุ่มอาร์ม
ก็ยังพูดกับ เอฟ ซี อยู่ว่าเหมือนมาเจอคนรู้จัก
เออ
เออ
เออตกลงผมอุตส่าห์มาคนเดียวเนี่ย
มาเจอคนดัง
เอา
เจอหนุ่มอาร์มพอดีเลย
ไม่ดัง เมื่อเมื่อเมื่อเช้าไปดังอีกที่หนึ่งอยู่ เอออันนี้ไม่ได้ดังจุดเตาแก๊สเอา เออ
ปาเรือ
น้องน้ำก็มาด้วยนะครับสวัสดีครับน้องน้ำ
สวัสดีค่ะ
ก็ดีวัดดีกันนั่งรถมาทั้งกันอยู่
เออ เออ
สวัสดี เอฟ ซี ช่องมาวิน
อ๋อโอเค
เอาอัน น้องน้ำเคยมาเกียร์ป่ะนี่
บอค่ะบอเคยมา
น้องน้ำยังไม่เคยมายังไม่เคยมา
ยังไม่เคยมา
นี่นี่นี่น้องน้ำ
มาครั้งแรก
กุมารน้องทับทิม
กุมารน้องทับทิม
เอ้า ศาลเพิ่นอยู่นี่บ่
แม่นนี่นี่พอดีนี่
เออ
นี่ที่ว่าไฮเลขมันแม่นคือนี่
ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
เนี่ย
อืม
กุมารน้องทับทิม เดี๋ยวเราก็จะมาขอตรงนี้แหละ
แต่ว่าเดี๋ยวไปย่างหากุมารหน่อยทับทิมอยู่หม่องใด
ที่อยู่ที่แล้ว
นี่
อ่าป้าต่อยก็มาด้วยนะครับ
เอาน่ะ ค่ะ
เอ้า
สวัสดีครับป้าต่อย
พูดเนี่ยกระดาษคุณคุณ
บ่ นึกว่าอยู่ข้างหน้าทางนั้นแต่อยู่ทางนี้แม่นบ่
อืม เมียนที่ท่าน
นึกว่าแต่เป็นศาลอยู่หม้องหั้น
ตรงนี้เป็น
อ๋อ
เนาะค่ะท่านผู้ชม
เป็นเรือเป็นเรือพระนั่งเรือลมไหม
วิหารเนาะเขาเอิ้นวิหารพระนางเรือล่ม
แม่นวิหารเป็น
เอาเพิ่นคือได้ว่าเป็น
นี่เนาะค่ะกุมารน้อยน้อง
อืม
พระนางเรือล่ม
ทับทิมค่ะ ที่ไปที่มาว่าจังไดบอกบอกให้ฟังแหน่ วิหารพระนางเรือล่ม
ใครรู้ ต้อง
นี่คือชุดชุดตะกี้มานี่บ่บ่ทันเห็นเด้แสดงว่าเพิ่นซื้อชุดมาถวายใหม่นะครับ
นี่เนาะค่ะกุมารน้อยน้องทับทิม แต่ว่าให้โชคแม่นค่ะท่านผู้ชม กุมารน้อยน้องทับทิมเนี่ยเอามีผู้มาขอจุด เลขธูปอืม ค่ะ นี่เนาะค่ะกุมารน้อยน้องทับทิม
โอ้เพิ่นอยู่นี่นึกว่าแต่เพิ่นอยู่ทางหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิได้ขอหม่องนี้แม่นบ่
แม่อยู่ในคอมเนี่ย
กุมารน้อยน้องทับทิม
ฉันรู้เอง
แต่ว่าให้แม่นอีหลีเนาะ
อืม โอ้ยางไม่คนลุกสวย
มาฮอดนี่
เนาะขนลุกบ่
มาฮอดนี่รู้สึกว่า
ฮะ
อั่น
เป็นจั่งใด
ขลังๆเนาะเป็นแบบว่า
อืม
แต่ก่อนเนี่ย
รู้สึกว่าที่นี่น่ะ
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะ
นะคะ
อืม
รู้สึกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก แฮ่งมายืนอยู่นี่แต่ขนขนคิงบ่ลุกดอก
จำได้
แต่ว่ามันเป็นแบบ
พายมาผมไอ้เล็กๆแล้วก็มา
เป็นแบบว่า
เป็นแบบใด
เป็นแบบว่า อั่น เป็นเย็นๆเป็นวืบๆวาบๆอยู่ข้างในไหมคะ
อืม อ๋อ
รู้สึกตื่นเต้น
คือสัมผัสได้เนาะ
ค่ะ
สัมผัสได้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่แม่น
ใช่
บ่แม่นน้องมาหยอกบ่
บ่รู้เด้อ
เอ้ยบ่แม่นน้องกุมารหยอกบ่ เพิ่นหยอกดีดีเดะนี่
ติ
เออ
อืม
หยอกดีดีเด่นกุมารน้อยน้องทับทิม
นะคะทุกคน
บริเวณนี้เยอะมาก
เพิ่นมักหยอกดีคือหยัง นี่เนาะค่ะก็เป็นวิหารวิหารพระนางเรือล่มเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากะ ผู้เพิ่นศรัทธาเนาะค่ะเพิ่นก็มาขอโชคขอลาภกับเรือนี่ล่ะเพิ่นก็มาลูบแป้งไหม
อืม
เนี่ยห้อยเพิ่นลูบแป้งอยู่เด้
ว่าสิเห็น เห็นเห็นเห็นเลขเห็นหยังแม่นบ่
แม่น แม่น
อื
ลูบแป้งขอขอกับเพิ่นพระนางเรือล่มนี่
ม
ตุลาคมนี้
ผู้มีโชคมีลาภเพิ่นก็สิเห็นขึ้นเป็นโตเลขเลย
ท้องเรือบ่ท้องเรือมีกระดูกงูด้วยอ่ะ
หึ
หึ
มีกระดูก
เรือใหญ่เด้เนาะ
กระดูกงูหยัง
กระดูกงูเขา
อืม
กับเป็นไม้แหละแต่ว่าเขาเรียกเป็นกระดูกงูงูงูเรือ
อ๋อเขาเรียกกระดูกงู
เป็นเรือตัวนี้บ่ที่เพิ่นกู้ซากขึ้นมาน่ะ
ตัวพวกงูเลยค่ะ
เรือลำนี้บ่
นั่นจะเป็นเรือลำนี้แหละ
น่าจะเป็นลำนี้เพิ่นจังได้เอามาไว้วิหารพระนางเรือล่ม
แม่นแม่น
อืม
เราจะบอกว่าวิหารแต่ว่าแม่ว่าอะไรมาแม่
แต่ว่าเอ่อได้ยินข่าวๆเพิ่นเว้าว่าจั่งใดคือวิหารพระนางเรือล่มนะเป็น
ไอ้ไอ้ที่อ่านในในในประวัติเนาะว่าพระนางเรือล่มตอนนั้น
เออ
บ่แม่นเพิ่นเพิ่นมี
เพิ่นเป็น
มีท้องนำบ่มีท้องอ่อนๆบ่จังไดแม่นบ่
อืม เป็นไง
ที่ที่มากับ อ่าเสด็จมาทางน้ำเนี่ย
อืม
นั่งเรือมาที่นี่ อ่าแต่กี้เรือก็บ่ทันมีเครื่องยนต์
อืม
ใส่ไม้พายก็มีฝีพายเป็นนายทหารของพระราชวัง
อืม อืม
อ่าได้พายมาตาม อ่าลำน้ำ พอแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไหลแห้ง
นี่เขาเขียนว่าเรือประทีป
หืม
เรียก
เรือประทีปพระนางเรือ
เรียกประทีปนี่เป็นเรียกอ่า
ที่นำเขาออกหน้าแม่นบ่
เรียกไฟเรียกธูปเทียนปะนั่นประมาณนั้นบ่
อืมเรือขึ้นหน่อยเลย
ถ้าเรียกประทีป
ที่ไหลเรือไฟแหมที่เรือประทีป
อันนี้เป็นจำลองไหนบางวันเรียนไหนหรือเป็นเรือจริงตัวนี้
เนาะเพิ่นจำลองเบิ่งบ่อันน้อยๆ
อืม
บ่น้อยเด้นางใดเด้
นั่งเลยนี่
บ่
แม่น นางใด
เอาวิ ที่นี่จะไปขอเป็นการถวายขอ
อืมอืม
ก็ก็ต้องฝากขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับเพราะว่าประวัติผมก็ไม่รู้
ดูกันแล้วก็จะอ่านมาประมาณนี้
ค่ะ
เพราะว่าผมอ่านมากเหมือนกัน กับเป็นหลงลืมมาแน่นะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ
นี่นะคะทุกคน
อาจจะรู้เรื่องราวประวัติกับ พระนางเรือล่ม
แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ
ก็ดูเข้ามาได้นะครับ
ตั้งใจมาขอโชคขอลาภกับน้องกุมารน้อยทับทิมล่ะค่ะ
อาจจะรู้
อืมข่อยรู้สึกขนคิงลุกบ่แม่น
แล้วคนขี้หูบ่สั่น
เป็นยังก่อน
มาอยู่ใกล้นี่บ่
ฮะ เออขนลุกอีหลี
นั่น
อืม
ตา
จะเป็นเป็นเป็นหกขนลุกท่านผู้ชม
เออ
มาอยู่ใกล้นี่
ก็บ่เป็นหยัง
ขนลุกแห้ง
ไปเข้าไปเตรียมของ
เพราะอยู่นี่มัน
ไปค่ะ
ไป
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีหยังก็เลยเป็นไปโชคลาภ
ไปเตรียมของอ่า
นะครับไปเตรียมของเตรียมกราบไหว้นะครับ
ขอโชคขอลาภกับกุมารน้อยน้องทับทิมนะคะทุกคน
กุมารน้อยน้องทับทิม
ค่ะเนาะของ
ไปค่ะ
นะครับขอโชคลาภ
กราบไหว้
เตรียมของกราบไหว้
ขอโชคขอลาภกับกุมารน้อยเนาะ
นะครับ ครับผม
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่
สวัสดีครับท่านผู้ช
ครับสวัสดี
ะ
มนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
เอฟซี ทุกท่านเลยนะครับ
ทุกท่านนะครับผม
ค่ะ
อ่าเห็นกล้องเห็นกันไหมเปล่า อ่าเห็นน้องแนมอยู่นะโอเคนะครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับก็วันนี้นะครับ
เอฟซีทุกทุกท่านนะคะ
เรามาอยู่ที่วัดกู้นะครับ
สวัสดีทั้งสองช่อง
หรือตรงที่พระนางเรือล่มนะครับ วัดกู้นี่อยู่ที่ไหน
สี่ช่องกับช่องต่อยค่ะ
อยู่ที่ก็อยู่ที่วัดกู้แหละครับผมนะครับตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้เนี่ยก็ได้เดินทางมานะครับมาขอโชคขอลาภตรงที่ วัดกู้พระนางเรือล่มตรงที่น้องกุมารทับทิมนะครับกะว่ามาขอก็คือของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้พศสองพันห้าร้อย
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด นี้นะครับ
ค่ะ
ขอให้ท่านผู้ชม ดู อย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับวันนี้เดินทางมาล้างหน้าแปรงฟันมาปุ๊บอ้าว
หืม
ฮะ
ล่างเราไป
เจ็บจ่อยจะไปแห้ง
ก็บ่เห็นล่างว่ะ
โอ้ยตื่นตะกอนเจ้า เออเขาเรียบร้อยจะไปแห้งเลย
อืม
แต่ข้าบาแบบ
ล่างมาแต่บ้าน
ง่วงเงี้ยเออ
เอา
นะครับผมเนาะ แต่ว่าเอาตรงๆเด้อถ้าได้มาขอน้องกุมารเนี่ย เด็กเนาะ เท่าที่เคยมาขอดิ
แม่นมากโดนๆได้มาเทียหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามาทุกครั้งเลขเขาทุกเทียเลย
แมน เออ แมน
ก็สิรู้จักน้องกุมารทับทิมกันรู้จักจากหนุ่มอาร์มนี่ล่ะ
แมน เพราะว่าตะกี้ข่อยกับมาไทย แหลกๆเลย
อืม
มาไทยวัดกูตั้งแต่แรกๆคุณ
แต่ก่อนนี้หนุ่มอาร์มเป็นคนกรุงเทพ
เป็นคนที่ปากเกร็ด
กรุงเทพอ่ะ
ไม่ใช่กรุงเทพ
คนปาก
กรุงเทพ
กรุงเทพ
เออ
อ๋อกรุงเทพ
นะครับกรุงเทพ
แต่ก่อนหนุ่มอาร์ม จะพักอยู่แถว
แถววัดกู้
วัดกู้แถว
นะ
จังหวัดนนท์นะครับ
เอาแสดงว่าเป็นเด็กเตียบตอน
เด็กเตียบ
เด็กจังหวัดนนท์เด็กปากเกร็ด
นะครับมา เดี๋ยวมากราบมาไหว้มาขอกันก่อนนะครับอันดับแรกนะครับผมท่านผู้ชมเด้อ แนม งับไป
อืม
ขึ้นไปอีก
เห็นไหม
ให้ได้กล้องเห็นมุมกัน ทุกคนเห็นมั้ยนี่ โอ้ย
ถามเพิ่นว่าเห็นบ่
เห็นข่อยอยู่เนาะ
แต่ว่าเบิ่งเบิ่งยางไปเบิ่งกล่องได้เด้อ
เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตดูกล้องของผมเก็บมาอยู่มุม
เออลางเที่ยมัน drop เองแหม
ไม่เป็นไรของมาวินไม่ไม่ drop ไม่ drop มา
ของค่อย
ท่านผู้ชมครับมากราบมาไหว้บอกกล่าวก่อนครับผมนะครับกับ น้องกุมารทับทิมนะครับซึ่งเราจะขอโชคขอลาภเนาะของงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับอ่ะ
ค่ะ
อะไรล่ะมาบอกอยู่ไปนะ
แต่ว่ากุมารหน่อยทับทิมผู้นี้หรือผู้นี้
ผู้ดำตัว
ตัวนี้องค์องค์
ผู้ดำบ่
แมน
ดำที่
อ๋อ
อ่ะ
นี่
เออเอาเลยนะครับผู้ชมด้วยสาธุ
สาธุ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แนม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  บาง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 กล่องบางกล่อง
น้ำขอ น้ำขอแหม
อ่ะ
หืม
อ่าน้ำมาไหม
เออ
อ่าอธิษฐานขอเลยน้องน้ำ
ขอเลยน้องน้ำขอเลย
แม่น
อันอันอีหยังก็เพิ่นชื่อว่ากุมารทับทิม
น้องกุมารทับทิม
มาน้องน้องมาทับทิม
น้องกุมารทับทิม
อ่าขอเลย
สาธุเด้อน้องกุมารทับทิม อันมื้อนี้ทางทีมงานเพิ่นฟังลาวหูบ่ล่ะ
ได้หมด
ทางทีมงานทางอัน ทีมงานทั้งสี่ท่านก็ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภนำน้องกุมารทับทิมบ่ว่าสิเป็นทางช่องน้องน้ำ Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต้อยคนมีเส้นมาวิน Channel มาขอโชคขอลาภขอ สามโตตรงๆนำน้องกุมารของงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เราได้ยินเสียงกันมั้ย คือจะคนเรา
อ่า
ได้ยินปะ
คือได้ยินเสียงเล็กหน่อยไหม
อืม
ให้น้องกุมารให้โชคให้ลาภ กับทางทีมงาน แล้วก็ เอฟ ซี ที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นรับชมอยู่ณตอนนี้มาขอเลขธูปกับเลขเซียมซีเด้อ ให้โชคให้ลาภปังๆเฮงๆเด้อสาธุ
อ่าถูกเลยน้องกุมารทับทิม
สินำของเด่นมาให้เด้อ
อืมสินำของเล่นมาให้
เอ้ย อืมถ้าได้โชคได้ลาภไปสามตัวตรงๆเด้อน้องกุมาร
อืม อืม
เดี๋ยวถือมั่นของเหรียญมาให้น้องกุมารทับทิม ให้มาถวาย อ่า
อ่านะครับ ก็ในฐานะที่ผม มาไกลเนาะ
แม่นค่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะได้ก็จะได้เขย่า ซี เอ็ม ซี นะครับผมนะอ่ะ
เอาเซียมซีกับคนคือผสมกัน
เออเออนี่ไม่ไปเด้อ ตัวนี้ดีกว่าหน่อยๆดีกว่า อ่ะน้ำ
เอา
อย่างเต็มที่
คือมาตัวอ่านติดแต่ยอ
ครบบ่ล่ะไอ้อาม
อ่ะ
ครบอยู่ดอกครบอยู่สิบใบ
ครบอยู่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ เราต้องเบิ่งเลขก่อนเด้อืม
อันนี้ หนึ่ง สอง สาม
อืม มันบ่มีเจ็ดมีแปด
หาเกียรติสักก่อน แปดมีแล้วครบแล้วเหลือแต่เกียรติ อ่ะเจ็ด ไป
ครบ
ครบขึ้น
อืม
อ่ะครบแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ใบมันนี่เลย
หลายเดือนหลายเดือนหลายเดือน
เป็นตะโลนมาหรอ
อืม
นั่น
เอา
มาตะเว้า
เจ็ดโลนก่อนเห็นบ่
ไม้แรก
ได้มา หมายเลขเจ็ดครับ
ไม้แรกหมายเลขเจ็ดนะครับ
อย่าลืมนะ
หมายเลขเจ็ด
เจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกัน
เอาโอเค
เป็นห่อเข่าไปเลี้ยงข้วยน้ำกันด้วย
หมายเลข
โอ้
เฮ้ย
เอาไหม
เออ
เออเอาไหมเอาไหม
เอาเหลือใหม่เดียว
เฮ้ย เอาเหลือหมายเดียว
เอ้าแสดงว่า
อืม
เออหมายที่สองตัวนั้น
เป็นไม้นั่น
วางแบบ
ได้มาหมายเลขสองครับ มันเหลือไม้เดียวอยู่ในกระบอกเด้อ
เจ็ด
แมน
เจ็ด
นอกนั้นหล่นหมดผมเอาเลยนะ
สอง
อืม
เหลือไม้เดียวอยู่ในกระบอก
เป็นสอง
อืมแสดงว่า
เป็นสองมีเจ็ด
เจ็ดสอง
แสดงว่าเพิ่นคาดให้ไม้นั่น
มีสอง แน่น
เออแปลกคือออกเบิดจังสันเหลือใหม่เดียว
แน่น อ่ะ ครั้งที่เอาครั้ง
เจ็ดสอง
ไม่
ที่สามเลยเมื่อกี้มันเหลือ
นะคะ
ไม้ที่สาม
ที่สาม
แค่ไม้เดียวแปดอ่ะ
เด้อน้องกุมาร
ยิบให้ในน้ำสามตัวตรงๆเลย
เจ็ดสองเนาะ
แม่นเจ็ดสอง
หรือหนึ่งสองเนาะ
ตรงกับทะเบียนรถตู้มา
น่ะ
หืม
สามหนึ่งสองเจ็ด
ทะเบียนรถตู้
เออ
ต้องใส่มือเสาจะผีลน
อืม
มามาครับผมท่านผู้ชม ได้มาหมายเลขเก้าครับ
ไม้ที่สาม
อืม
หมายเลขเก้า
หมายเลขเก้า
<laughs> เดี๋ยวเก้า
เจ็ด
เจ็ดสองเก้านะ
สอง
เจ็ดสอง
ครับ
เจ็ดสองเก้า
เก้า
ค่ะเจ็ดสองเก้า
หรือ
หนึ่งสองหก เพราะหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
นะครับท่านผู้ชม
นะครับ
ก็เป็นไปได้ทางนั้นนะครับ
เมื่อกี้เนี่ยขยับครั้งแรกได้มาหมายเลขเจ็ด
อืม
ครั้งที่สองเนี่ยมันหล่นหมดแล้วแต่ว่ามันเหลืออยู่ในกระบอกอันเดียวเอาเลยเป็นเลขสองครั้งที่สามได้มาหมายเลขเก้า
อืม
ค่ะ
ครับ
เจ็ดสองเก้าเจ็ดสองหกครับ
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แม่น
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวจะได้มาดูเลขทูปก็จะดู อ่าหนองกุมาร
อืม
เนาะเดี๋ยวเบิ้งท้ายตามจุดต่างๆห้าผู้ใดไปพอของดงของดีไปพอลงพอเลขห้าเพิ่นไห้ยังทีไหมท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ไป เอาตามนั้นเอาไว้นะ
ครับผม
ไปโอเคครับทำไมถ้าไม่ไปนะไม่ได้นะเดี๋ยวกล้องมาวินดับ
โอเคค่ะ
แม่น
นะครับผมไป
อ้าวเจอ
แดด
เจอแดด
ไปค่ะ
กำลังออก
โอเคครับผมไปครับ
เจอเจอแดดร้อนไม่ได้แล้วกล้องผมดอก
ไป
โอเคครับ
ไปนะคะทุกคน ดูเลขทูบนะคะ เดี๋ยว
ไปค่ะ
เลขทูบยังไม่ไม่หมดนะคะทุกคนเหลืออีกหนึ่งตัว
ค่ะท่านผู้ชมน้องกุมารทับทิมเนาะค่ะ
แต่เห็นหัวแล้ว
มาขอโชคขอลาภมาขอผลบุญบารมีกับน้องทับทิมเนาะค่ะ
กับน้องกุมารทับทิมนะคะทุกคน
มานำกันกับทีมงานสี่ท่านนะคะตั้งใจมาหาน้องทับทิม โดยตรงเลยค่ะมาขอโชคขอลาภ ขอให้น้องทับทิมโปรดเมตตาสงสาร ทางช่องทางทีมงานเพื่อสิได้มีแนวทางไปฝากกับเอฟซี
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลข
แต่ว่าทางทีมงานบอกว่ามาครั้งไหน
ทางบ้าน
ทับทิมนะครับทีมงานได้มาจุด
ก็เข้าครั้งนั้นมันบอกแฮม
แมน
ในงวดนี้นะครับ
มาขอน้องกุมารทับทิมครั้งไหน เลขก็เข้าครั้งนั้นนะคะ แต่ผิดที่ตรงว่าติดที่ตรงว่าอยู่ไกลนะคะ ทุกคนไม่ได้มาบ่อยๆ นานๆมาทีนะคะทุกคน
ค่ะเดี๋ยวว่าไปที่เด็กนะคะไม่ได้
ค่ะ
อันนี้ก็สิเป็น
เดี๋ยวพา
เลขทูป
พายเรือของ
ส่อง ส่องข้างๆอ่าเรือนะคะทุกคนนี่
พายเรือลำนี้นะคะที่พายเรือ
เลขธูปหกเก้าศูนย์นะครับ ตัวสุดท้ายเลขศูนย์ไม่ใกล้จะหมดนะครับ
อืม
คิดว่าเป็นศูนย์แน่นอนนะครับ
เดี๋ยวให้ช่องมาวินดู
นะคะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นวิหารเป็นวิหารพระนาง
นะคะ
นะครับกำลัง
เรือล่ม
ศูนย์แน่นะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์
ทางนะคะ
น้องกุมารทับทิม
หกเก้าศูนย์
ทางไกลก็
นี่ก็คือเรือ อของ สมเด็จ
เลขธูปใหม่
สุนันทานะคะสมเด็จ
ไปดูกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปดูเลขธูปกัน
สุนันทาที่
ศูนย์แน่นอน
ที่เพื่อนบอกว่าเป็น ศาลเจ้านางเรือล่มนะคะทุกคน สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทาพระนางเรือล่มนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู เลขธูปนะคะ เพราะว่าน่าจะไหม้หมดแล้ว
เดี๋ยวไปดูเลข
เราขนลุกเลยดิ
ขนลุกเลย
อืม
คนลุก รู้สึกก่อน
เป็นของขนลุก
อืม
ขอกับน้องกุมารทับทิม เป็นงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นะครับก็
นี้เนาะค่ะ
หลังจากที่ดูเนาะเลขทูปเนาะหกเก้าศูนย์นะครับ
หกเก้าศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขคือสวยจ้ะ หกเก้าศูนย์
เลขธูปไหม้หมดแล้วนะคะทุกคน
นานๆมาทีมักจะ น้องกุมารเพิ่นมักสิให้เนาะค่ะเนาะ
ผู้ต่อไม่ไม่ไพ่นี่ไงเนาะ
แต่ว่าก็เคยเข้ามาแล้ว
แมน ที่แรกว่าเป็นไม้อีหยังเบิดที่ว่า
สามตัวตรง
อืม
เมืองดีๆเป็นไม้พายนะ
ๆเข้ามา
ไม่พาย
คะทุกคน
ชม
แม่น
พูดน่ะ
ไม่ไพ่ยังไง
สิบ่ใส่ สิบ่ใส่ต้นไม้เป็นต้นผุนบ่ยาม
นี่นะเป็นต้นเลยเหรอ
เนาะ
ไม่ไพ่เลย
ไม้พายนะคะใหญ่มาก
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะ เฮงๆรวยๆกันสุขสุขคนเด้อ กับน้องกุมารทับทิม นี่เนาะค่ะ น้องกุมารทับทิมเดี๋ยวสิ ส่องให้เบิ่ง
ค่ะไปดูเลขธูปนะคะทุกคน
เลขเซียมซี เลขคู่นะครับ
นี่เนาะค่ะ น้องกุมารทับทิมเออก็จังเพิ่นยิ้มให้แต่ฮะ
เลขธูป หกเก้าศูนย์นะคะทุกคน หกเก้าศูนย์ ของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะทุกคน
ชัดเจนเลยนะครับ หกเก้าศูนย์ นี่แน่นอนแล้วนะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ส่วนที่เป็นท้ายที่
ค่ะ
ถ่ายทำหมดแล้ว ยังไม่ไม่หมดตอนนี้ไม่หมดแล้วนะครับ
นี่เนาะค่ะกะ
เป็นหกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
ได้เบิ่งกันแล้วเนาะค่ะเนาะก็ได้ดูกันแล้วเพราะว่าสิเป็นเลขเซียมซีเนาะค่ะเลขเซียมซีก็ได้ เจ็ด
ตามนี้นะคะทุกคน
สองเก้า
กับ น้องกุมารทับทิมค่ะ
เลขเซียมซีได้ยังก่อน
เจ็ดสองเก้า
อืม
อ๋อเออนึกว่า
เลขเซียมซีได้เจ็ดสองเก้านะคะทุกคน
เลขเซียมซีเจ็ดสองเก้าเลขธูปหกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์นะครับ
ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง
อ๋อ คือไม่ยุ่ง
จ้ะ อ้าวขอโชคขอลาภ
ค่ะ ตามนี้นะคะทุกคน
ไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง โชคเสี่ยง ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
โอ้ขนลุกจริงๆ อืม บอกคนยังไม่มีท่านผู้ชมเนาะยังไม่มีเลย มีความรู้สึกว่ามันขนลุกจริงๆคือคล้ายๆที่ว่ากลางวันแสกๆนะ อ่ามีความรู้สึกว่าขนลุกจริง
อ๋อ อันนี้บ่หัวใหม่ยังเด้อค่ะนี่
ครับเอาบอกสรุปแล้วก็คือว่า เลขธูปนะครับได้มาหก
อันนี้บ่หัวใหม่ยังได้นี่แม่
แล้วก็
อันนี้เป็นใหม่อีหยัง
เลขเซียมซีน้องน้ำที่เขย่าได้มา
นี่
บ่รู้คือกันกับอยู่นี่ละมั้ง
มีเจ็ดมีสองมีเก้านะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณใน
อืมมีลวดลาย
อืม
การรับชมนะครับ
ลง ยันต์ลงอักขระ
ไม่รู้เป็นไม้อะไรนะคะนี่
ก็เป็นดูมาวงนะ
ค่ะนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิส่องพาเบิ่งรอบๆ
ตามนี้นะคะท่านผู้ชม เลข เซียมซีได้เจ็ดสองเก้า ส่วนเลขธูปนะคะได้ หกเก้าศูนย์นะคะทุกคน ค่ะ กับน้องกุมารทับทิมนะคะทุกคน หวังว่าน้องจะ ให้โชคให้ลาภกับ ทางช่องของทีมงานทุกคนนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ขนลุกทุกครั้งที่มานะครับท่านผู้ชมก็ จะเป็นประมาณนี้ครับ
เป็นศาลใหญ่เลยนะคะทุกคน เพราะว่าข้างหลังก็จะเป็นเรือ เรือขนาดใหญ่นะคะทุกคน ค่ะ ก็ตามนี้นะคะทุกคน ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ตามนี้นะคะ ทุกคนกับน้องกุมารทับทิมนะคะ ทุกคน ที่วัดกู้นะคะ ค่ะ ก็ได้ขอเลขธูปเลขเซียมซีนะคะ นะอ่าก็ได้ตัวเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel นะคะ ทุกคนแล้วก็ทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้าต๋อยคนมีเซนต์มาวิน Channel พ่อทองแหล่คนเดิมบ่าวแพ็ก Channel แล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็จะได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ เดินทางใกล้ๆขอให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยกันทุกคนค่ะค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องน้องน้ำนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ